สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้พามากินตำถั่วอีกแล้วค่ะตำถั่วแซ่บๆเลย ตำถั่วตำเองนะคะ วันนี้ใส่พริกเจ็ดเม็ด ขนมจีนนะคะ แล้วก็อันนี้ต้มแซ่บ เปรี้ยวๆเผ็ดๆเลย ร้อนๆเลยนะคะ อันนี้คอหมูย่าง ค่ะ แหนมแก้เผ็ดนะคะ มาค่ะ มาลุยกันเลย สวัสดีค่ะ กินส้มตำกันค่ะ อยากกินอะไรแซ่บๆตำเอง ครึ้มๆฝน มีต้มแซ่บด้วยนะคะ ต้มแซ่บ ส้มตำขนมจีน แซ่บมาก ขออนุญาตใช้มือค่ะ ขนมจีน วันนี้พริกเจ็ดเม็ดนะคะ แซ่บ ขนมจีนคลุกน้ำปลาร้าเหมือนเดิม แม่กินทั้งข้าวทั้งขนมจีนเลยนะคะ ใส่ข้าวนิดนึง ส้มตำกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะคะ อืมแซ่บ เช้า <coughs> เช้าแม่กินอาหารแบบ ออกจีนๆ ก็เลย อยากกินอะไรแซ่บๆบ้าง อืมเผ็ดจนขมเลยอะ สะใจไปเลย วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แดดร้อน แดดออกแต่ฝนตก และหลังจากนั้นก็หยุด หยุดไปแต่ครึ้ม ครึ้มไม่มีแดดเลย แตงกวาค่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บ ต้องใช้คำนี้ค่ะ แซ่บแซ่บ ตำถั่วอร่อยมาก กินกับข้าวสวยก็อร่อย กินกับขนมจีนก็อร่อย แม่ใช้มือหยิบข้าวเลยค่ะ อืม โอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย <coughs> ไม่ไหวแล้วค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่ไหว แซ่บมาก เผ็ด เผ็ดปาก ปากเซอร์เลยเนี่ย ถ้าชอบคลิปที่แม่ทำนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ลูกผัก อ่า อร่อย อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ ดูเผ็ดซะจนพูดไม่ถูกแล้ว สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์